สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็มา ทำผ้าสแลนบังแดดให้กับทุเรียนเล็กนะครับเพิ่งทำเสร็จไปนะครับแถวล่างเนี่ยทำไปทุกต้นแล้วนะครับ ก็เป็นผ้าสแลนที่ ตอนที่ปลูกใหม่ๆก็พรางแสงให้ แต่ผมก็มาถอดออกช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝน ผมได้ถอดออกเพราะว่า ฤดูฝนเนี่ยแดดจะไม่แรงนะครับแดดจะไม่แรง พอเข้าฤดูหนาวผมก็เลยมาปักขึ้นให้ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ตะวันเนี่ยจะขึ้นทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะเฉียงไป แดดฝั่งทิศใต้จะแรงมากนะครับผมก็เลยมาปักให้การปักนะครับก็จะปักเป็นลักษณะที่ว่า ปักแบบเฉียงๆนี่ครับ ปักเฉียงด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนี่ครับ ตอนเที่ยงครึ่งนะครับแดดจะแรงมากถึงบ่าย 3 โมง ทุเรียนก็จะมีอาการใบเหลืองนะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ มันจะใบเหลืองช่วงฝั่งนี้นะครับฝั่งทิศใต้ แต่ฝั่งทิศเหนือเนี่ยมันจะเขียวปกตินะครับเพื่อนๆฝั่งนี้มันจะเขียวปกติ ตอนนี้ก็แทงยอดอีกแล้วนะครับนี่ ชะนี ฝั่งนี้เขียวแต่ฝั่งนี้จะเหลืองใบจะกรอบนะครับเพื่อนๆใบฝั่งนี้จะกรอบนะครับช่วงหน้าหนาว ผมเลยมาปักให้นะครับปักให้เหมือนเดิม พอพ้นหน้าหนาวแล้วก็จะถอดออกให้นะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีสเปรย์ไว้นะครับไปกองไว้ก็นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิม ถ้าไม่มีผ้าสแลนก็ใช้เป็นทางมะพร้าว ก็ได้นะครับแต่ผมมีผ้าสแลน ระยะการปักนะครับ ก็ห่างจากนี่ครับห่างจากโคนต้นก็คือห่างจากโคกเขาเนี่ยนะครับตรงริมโคกเลยผมปักนะครับนี่ครับนี่นะ ปักเฉียงเป็นลักษณะ45องศาขึ้นไปนะครับนี่ครับ ระดับที่ทำให้ ผ้าสแลนเนี่ยสูงขึ้นจากดินนะครับสูงจากพื้นเนี่ยผมทำไว้ที่120เซนติเมตรนะครับนี่ครับ เพื่อให้ลมผ่านนะครับเพื่อนให้ลมผ่านสะดวกเลย แล้วก็ ทำขึ้นไปอีก120เซนนะครับก็ตัดผ้านะครับตัดผ้าเนี่ยนะครับ พอตะวันมานะครับมันจะมาตรงนี้ ประมาณเที่ยงครึ่ง มันก็จะพรางแสงให้กับทุเรียนนะครับเนี่ยพรางเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ มันจะช่วยได้นะครับช่วยในเรื่องของ แสงแดดนะครับแสงแดดที่มันโดนเนี่ยโดนใบนะครับใบทุเรียนฝั่งนี้นะครับมันจะไหม้เลยนะครับเพื่อนๆผมเห็นปีที่แล้วเนี่ยมันเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็กรอบบางใบเนี่ยไหม้นะครับ เจอแดดแรงๆนะครับช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวนี่แดดจะแรงนะครับแรงมากนะครับ ในเรื่องของ หน้าหนาวเนี่ยผมจะใช้เป็นสารอินทรีย์ สารชีวพันธุ์นะครับป้องกันเกี่ยวกับพวกแมลง แล้วก็เชื้อรานะครับจะเป็นเชื้อ BS นะครับเพื่อนๆบาซิลัสนะครับ ผมจะลดในเรื่องของ การใช้สารเคมีนะครับช่วงหน้าหนาวผมจะไม่ใช้นะครับ แต่ สารเคมีเนี่ยผมจะไปใช้ช่วง หน้าฝนนะครับช่วงที่อากาศปิดนะครับ ช่วงนั้นแมลงจะเยอะนะครับหน้าฝนนี่ที่สวนแมลงจะเยอะ หน้าหนาวก็จะมีแค่พวก เพลี้ยจักจั่นนะครับเพลี้ยจักจั่นเขียวมันจะเข้ามาที่สวนผมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเชื้อ BS นะครับ ป้องกันให้ฉีดพ่นให้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นทุเรียน ชะนีต้นที่ผมทำ ขยายโคกให้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมว่ามันมีความจำเป็นนะครับบางครั้งช่วงหน้าหนาวนะครับแดดแรงมากนะครับ ผมก็นำมาปักคืนให้นะครับนี่ครับ ทุเรียนก็ นี่ครับก็แทงยอดดีนะครับช่วงนี้นี่ พอเข้าสู่หน้าหนาวแทงยอดอีกแล้ว นี่นะครับบังแสงนะครับบังแสง แสงแรงนะครับฝั่งนี้ ถ้ามีนะครับเพื่อนๆถ้ามีผ้ามี ทางมะพร้าวอะไรก็ ควรจะพรางนะครับแต่ที่สวนผมจะพรางเลยนะครับพรางเลย ผมเห็นหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่แล้วนี่ก็เหลืองนะครับ ทุเรียนใหญ่ก็เหลืองนะครับเหลืองเหมือนกันแต่ทุเรียนใหญ่จะ การที่ว่าต่อต้านนะครับ เขาจะแข็งแรงกว่านะครับ ต่อต้านแสงเนี่ยเขาจะดีกว่าทุเรียนเล็กนะครับ เขาจะฟื้นตัวได้ไวแต่ทุเรียนเล็กเนี่ยมัน ยังอ่อนอยู่นะครับ ก็คือยังไม่แข็งแรงยังไม่แข็งแรงดีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้มาติดตามดูนะครับการบังผ้าสแลนให้กับทุเรียนนะครับ ตอนเย็นๆผมก็มาทำให้นะครับ <laughs> เพิ่งทำเสร็จนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ